วรยาค่ะ วันนี้คุยเรื่องการประชุมต่อนะคะ ว่าการประชุมที่ดีมันควรจะเป็นยังไง การประชุมที่ดีเนี่ยก็คือบรรยากาศมันควรจะแบบกระตือรือร้นทุกคนอยากเข้าประชุมอ่ะถูกไหมไม่งั้นเรียกประชุมทีก็แบบทุกคนแบบโอ้อยากลา การประชุมที่ดีคือเราต้องสร้างบรรยากาศให้ทุกคนอยากเข้าประชุม อยากรู้ว่ามีนี้มีอะไรตื่นเต้นนะคะ อันแรกมันมี 3 อย่างที่ผู้นำการประชุมควรจะเป็นนะคะ อันที่ 1 ก็คือผู้นำการประชุมจะต้องเป็น facilitator หรือ mentor facilitator คืออะไร คือคนที่ สร้างคำถาม แล้วพยายามเป็นการถามที่สร้างสรรค์ที่เกิดบรรยากาศนะคะ อย่างเช่นเราจะต้องสร้างคำถามที่ให้เกิดว่าเขากระตุ้นความคิดของคนที่เข้าประชุมอะค่ะ แล้วเราก็จะต้อง facilitate การประชุม ก็คือคอยตบการประชุมให้มันอยู่ในเรื่องนะคะ แล้วก็ให้การประชุมนั้นกระชับแล้วก็เข้าตรงประเด็นนะคะ คนที่เป็น facilitator จะต้องทำหน้าที่ตรงนั้น แล้วก็จะเป็นผู้นำในการประชุม อันที่ 2 ก็คือคนที่เป็นผู้นำการประชุมจะต้องเป็นคนที่ empower ไม่ใช่ show power empower แปลว่าอะไร empower ก็แปลว่าต้องรู้จักกำหนดหน้าที่นะคะ คนที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยจะต้องมีหน้าที่อย่างแล้วนะคะ ทุกคนควรจะมีหน้าที่ในห้องประชุมนั้นด้วยนะคะ อย่างเช่น มีหน้าที่ในการเตรียมห้องประชุม มีหน้าที่ในการจดวาระการประชุม มีหน้าที่สรุปการประชุม มีหน้าที่ตั้งคำถามในที่ประชุม มีหน้าที่เล่าเรื่อง ที่เป็นเรื่องขำขันนะคะ ก็คือเราให้rotate กันทำหน้าที่พวกนี้นะคะ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยนอกจากหน้าที่ในการประชุมแล้วก็จะมีหน้าที่อื่นๆด้วยนะคะ อันนี้คือ empower ให้ทุกคนมีหน้าที่ในการประชุมนะคะ อันที่ 3 ผู้นำประชุมเป็น facilitator จะต้องสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายด้วยนะคะ อาจจะสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายตอนเริ่มแรกในการประชุม อย่างเช่นเรากำหนดว่าวันนี้ให้ทุกคนแจ้งข่าวดีนะคะ ให้ 3 คนแจ้งข่าวดีที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นข่าวดีในเรื่องงานก็ได้นะคะ อาจจะเป็นข่าวดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต อย่างเช่น วันนี้ช่วยคนแก่ข้ามถนน อย่างเงี้ย วันนี้จูงเด็กข้ามเรือหรืออย่างเงี้ยหรือวันนี้ลุกจากที่นั่งให้คนตั้งครรภ์นั่งอะไรเงี้ยคือเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อสร้างบรรยากาศเริ่มต้นของการประชุมนะคะ ให้คน 3 คนเล่าเรื่องสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาในวันนั้นให้ฟังนะคะ ก็จะช่วยให้บรรยากาศในการประชุมเนี่ยผ่อนคลายนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่ของ facilitator หรือว่าผู้นำการประชุม แล้วก็เราก็อาจจะจบท้ายด้วยการในการประชุมด้วยการเล่นเกมอะไรเงี้ยนะคะเราก็จะให้มีคนที่หาเกมมาสำหรับ week นั้นรับผิดชอบในการหาเกมอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเราก็จะเล่นเกมสัก 5 นาที นะคะเราก็ปิดท้ายด้วยการ ปิดท้ายด้วยการสรุปการประชุมนะคะ จริงๆทุกคนทุกครั้งที่มีการประชุมเนี่ยควรจะมีเวลาประมาณ 5 นาที สรุปการประชุมคร่าวๆ ใช้คนประมาณแค่ไม่ต้องหมดทุกคนนะคะ อาจจะใช้แค่ 3 คน คนละ 2 นาที พูดว่าการประชุมคราวนี้อะไรดีอะไรควรต้องปรับปรุงนะคะ แค่ 3 คนก็พอ ก็อาจจะเป็น volunteer 1คน แล้วก็ให้เขาเลือกอีก 2 คนนะคะ ก็จะบอกว่าสิ่งที่ชอบในการประชุมคราวนี้คืออะไร สิ่งที่ไม่ชอบคืออะไรแค่นั้นเองนะคะ มันก็จะทำให้บรรยากาศการประชุมนี้ครึกครื้นนะคะ facilitator จำให้แม่นเลย จะต้องพยายามถามคำถามที่เข้าประเด็น แล้วก็กระชับเพื่อให้ได้ข้อสรุปนะคะ แล้วก็จะพาการประชุมเป็นการประชุมที่ค่อนข้างกระชับ แล้วก็ไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็ดำเนินการไปตาม schedule โอเคค่ะ ก็ตามนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หวังว่าคงจะได้ไอเดีย ถ้าชอบรบกวน Subscribe ด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ